ช่วงนี้จะไปติดตามในเรื่องของสถานการณ์น้ำกันต่อนะคะที่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะได้แจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำสแกกรังเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันหลังปริมาณน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอุทัยธานีนำส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมออกตรวจสอบท่อระบายน้ำที่ได้รับแจ้งจากประชาชนในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีระบายน้ำไม่ทันจากฝนตกหนักในพื้นที่เพื่อขุดลอกทางระบายน้ำกำจัดขยะสิ่งปฏิกูลสิ่งอุดตันเปิดทางช่องระบายน้ำให้น้ำไหลผ่านสะดวกยิ่งขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนช่วงที่ฝนตกหนักน้ำระบายไม่ทัน ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสแกกรังที่ไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีรวมถึงไหลผ่านเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีขณะนี้ปริมาณน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีการระบายน้ำจากแม่น้ำตากแดดบริเวณเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าลงสู่ท้ายเขื่อนวังร่มเกล้าลงสู่แม่น้ำสแกกรังเป็นจำนวนมากจึงได้ออกประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนชุมชนชาวแพทั้งสองฝั่งแม่น้ำสแกกรังให้เตรียมชักรากเรือนแพเข้าริมฝั่งแม่น้ำให้มากที่สุดและผูกติดริมฝั่งให้แน่นและปลอดภัยจากกระแสน้ำที่อาจจะไหลเชี่ยวและแจ้งเตือนให้ยังประชาชนที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ใกล้กับริมตลิ่งให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดหากปริมาณน้ำมีระดับสูงขึ้นจนใกล้วิกฤตขอให้รีบอพยพสิ่งของไว้บนที่สูงและปลอดภัยค่ะ